มากระเชียร์ยามันช่อย
แล้วคนดูของมัน เจ้าช่วงพระเจ้า พระเจ้าลงน้ำ ห้องโรงเรียนอยู่น้ำเยี่ยวเห็นนั่ง นั่งคอย
เชียร์ยามันเชียร์ยามันน่ะนี่ต้นมันก็ได้งามอยู่เชียร์แล้วก็ได้ ต้นกีฬาก็หันดี มันก็งามหลายอยู่ฝุ่นฝุ่นฝุ่น ต้นงามก็มีคุณ
ไล่สุดเลย
บ่ ฝุ่น นางเอกก็มาแล้วพุ่น นางเอกเชียร์ยาไว้กว่าหมู่และนางเอก นางเอกเชียร์ยาไว้มาละ หิวน้ำบ่ แลน แลน ดูกระเชียร์ยามันบ่ ฮะ ไอ้คนเชียร์ยามันยืนจูบแต่ยา ใครจะดีมาเชียร์ยามันช่วยนี่เด้อพี่น้องเอ่ย ทางใด โอ้ มันก็หญ้าท่วมมาแล้ว
มาอีกละ
ตัวมันงามใครเนี่ยฮะ
น้อย
อยู่ได้จักน้ำให้เสียหญ้าก็บ่ได้ ให้เอาน้องก็บ่ได้ ต้นมันงามแบบนี้ก็พอแยงดู